สวัสดีครับ วันนี้พบกับแหบอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ มาอัปเดตให้กันสักนิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเอ่อช่องผมเนี่ยเล่น ที แอล หรือว่า Throne and Liberty เนาะ ก็วันนี้เนี่ยจะมา บอก หรือว่ามาตอบคำถามที่คำถามเนี่ย ถามกันมาเยอะในระหว่างการเล่นเนาะ ก็ หก วันใน Throne and Liberty ในเซิร์ฟ Global ที่ผมเล่นเนี่ย ในเซิร์ฟอเลเซียเนี่ยอเล็กเซียเนี่ยมี มีอะไรบ้าง แล้วก็ อะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วกัน นะครับ ก็ เริ่มจาก คำถามแรกเลยว่าเอ่อเกมนี้สนุกไหม นะครับ คราวนี้ถามบ่อยมาก <laughs> ก็คือเกมนี้มันถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมเคยเล่นตอนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนาะซึ่งเกมเนี่ยมัน <coughs> มันก็สนุกแหละ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นเกมที่สนุกที่สุดไหม หรือว่าอะไรยังไงไหมจำเป็นต้องเล่นทุกคนไหมพลาดไม่ได้ไหม ผมว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ว่าในเกมเนี่ยมีความเพลิน ระบบ ทำมาใหม่ balance มากขึ้น การเล่น นู่นนี่อะไรผมว่าดีขึ้นเยอะเลย นะครับ จากเซิร์ฟโกจากเซิร์ฟเกาหลีสู่ global นะ ปัจจุบันนะนะ ก็ สายฟรีก็เล่นได้ ถามว่าสนุกไหมก็ สนุกแต่ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นแล้วกัน ประมาณนี้สำหรับคำถามแรกนะ อันนี้ถามบ่อยกันจริงๆนะครับ แล้วก็คำถามที่สองนะครับ ว่าหาเงิน กับเกมนี้ได้หรือเปล่า ถ้าณปัจจุบันที่เล่นอยู่ ยังหาไม่ได้ การซื้อขายลูเซนในเกมเนี่ย ก็ ถ้าณเวลานี้เนี่ย เหมือนจะยังไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นที่ว้าว หรือ อะไรสักเท่าไหร่ แล้วอยู่ในช่วงปั้นตัวของแต่ละคนด้วย มันก็เลยทำให้ในช่วง หกเจ็ด วันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าหาเงินในเกมเนี่ยยังยังยังหาไม่ได้ควรหาของทำให้ตัวเองเก่งกว่านี้ก่อน ถึงจะหาเงินได้ อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วของในเกมก็เริ่มขายได้แล้วนะ เริ่มมีรูทรงลูเซนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเล่นสายฟรีนะ แต่ว่าผมเองก็ยังพอมีรูเซนอ่านี่เดี๋ยวให้ดู นะครับ ว่าก็ยังพอขายได้เห็นไหมของที่ของที่ได้มาเนี่ยก็ยังพอที่จะขายเป็นลูเซนเพื่อที่จะ ในอนาคตเนี่ยลูเซนมันก็อาจจะขายได้ในราคาหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับผมยังไม่ได้หาข้อมูลอย่างชัดเจนมากเรื่องการขายลูเซนนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าที่รู้มาเนี่ยก็คือ ยังขายไม่ค่อยได้นะครับยังไม่ค่อยมีคนแบบ ไอ้นี่เท่าไหร่ ยังไม่คนเติมเยอะเท่าไหร่ โอเค คำถามต่อไปเลยแล้วกันนะครับเอ่อเล่นคนเดียวได้ไหมต้องทำอะไรยังไง คือ แน่นอนว่า ผมว่าคำถามนี้ก็เป็นอีกคำถามที่มาบ่อย นะครับซึ่ง ไอการเล่นคนเดียวของเกมนี้เนี่ยมันเล่นคนเดียวได้แหละครับแต่สุดท้ายแล้วคุณต้องหากิลด์คุณต้องหา ปาร์ตี้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยปาร์ตี้เนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยเอ่อ ถ้าคุณมี guild guild เขาจะ รวบ กิลเขาจะรวบรวมปาร์ตี้ให้กับคุณเพื่อที่ให้คุณเล่น content สำคัญที่จำเป็นต้องใช้ ผู้คนในการช่วยเหลือกันที่จะ ทำ quest หรือว่า ฆ่าบอสหรือว่า ไปต่อสู้กับคนอื่นเพื่อที่จะให้ได้ของ ที่ดีกว่าคนอื่นมา หรือว่าแย่งชิงกันอะไรก็ว่ากันไป นะ เวลาถามคนเดียวเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ต้องเข้าหา community เข้าเข้าหา สังคมนิดนึง นะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวละครมันแข็งแกร่งขึ้นด้วยต้องหาของต้องอะไรเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เล่นคนเดียวได้ไหมผมก็ตอบว่าเล่นคนเดียวได้แต่ถ้าเล่นคนเดียวแบบไม่เอาอะไรเลยเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าไม่ไหวจะให้ไปลงดันกับคนมั่วๆจะให้ไป เล่น guild war อะไรงี้ก็คงไม่ได้เล่นแน่ๆ นะครับคงจะแต่บางคนก็อาจจะมีทางเลือกของตัวเองก็คือเอ่อเน้นในส่วนของการฟาร์มแล้วก็อะไรเงี้ยผมว่าแอบได้อยู่นะ แอบได้อยู่แอบได้แบบหาเงินหาเงินหาเงินหา Lucent อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเติมอ่ะพอจะได้อยู่ นะครับประมาณนี้นะครับ เอ่อหนึ่งวันในเกม ต้องทำอะไรบ้าง เอ่อ หนึ่งวันในเกมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม วันหนึ่งที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมาถึงก็ต้องดูที่เอ่อในส่วนของตัว quest ที่เป็น contract นะครับ มาถึงก็ ก็พยายามจะทำ quest contract ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเข้าให้ดู นะครับ โอเค เอ่อในส่วนของ หน้าจอผมเนาะตอนนี้เรากำลังจะไปดูที่ quest contract โอ เค
We have a variety of.
โอเคในหนึ่งวันเนี่ยอ่า quest ตัว contract contract light เนี่ยอ่ามันจะสามารถอ่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้มาสิบต้องทำสิบอันอ่ะอ่าสิบ สิบ contract นะครับสิบ quest ประมาณนี้ซึ่ง quest หนึ่งก็ทำประมาณ ทำไม่นานหรอกประมาณ สิบ quest เนี่ยประมาณ ผมให้ผมให้ต่ำๆประมาณแบบ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ไม่น่าถึงแล้วครับ ไม่ถึงหรอกประมาณนี้นะครับสิบ quest
Goodbye. Take care of yourself.
นะครับง่ายๆ อ่าอืม แล้วก็ระหว่างไปทำเนี่ยจริงๆก็มีของ ที่ต้อง drop ด้วยจริงๆก็
What's wrong? Was the contract you took earlier no good?
ทำได้ แบบไม่ซีเรียส เลยมีโอกาส drop ของที่ต้องใช้ นะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็น dungeon เนาะ ทำ quest dungeon นะครับ ทุกวันจะรีเก้าร้อยก็คือต้องลง dungeon ทั้งหมดประมาณสามครั้งนะครับ ก็สบายๆครับ อาจจะลำบากในช่วงแรกหน่อยของไม่ค่อยมีเกียร์อย่าง อ่าตัว Combat Power เนี่ยถ้าถ้าค่า ซี พี ยังน้อยอยู่ก็อาจจะลำบากหน่อยพอสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเริ่มง่ายละ นะครับ อืมแล้วก็หลังจากที่ ลงดันเสร็จนะครับมีแต้มอบง Abyss ก็ต้องไปลง Abyss เพื่อที่จะให้แต้มมันไม่ตัน ไปฟาร์มของด้วยเอาของมาขายได้ด้วยแล้วก็ทำให้ตัวละครเราเก่งด้วยนะครับ อืมประมาณนี้นะครับอีเวนต์โอเค คราวนี้อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ที่จะบอกกับตัวผู้เล่นเลยว่าผู้เล่นที่เล่นเนี่ยจริงจังแค่ไหนแล้วก็ แล้วก็เออเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เราจะใช้เวลาเล่นกับเกมนี้นานแค่ไหนอ่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวอีเวนต์เนี่ยแหละนะครับก็มองข้ามอีเวนต์อื่นไปบ้างนะครับสำหรับผมเองเนี่ยในในในการเล่นรอบนี้เนี่ยผมมองข้ามอีเวนต์ไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็พยายามจะเล่นแค่แบบ ช่วงห้าหกโมงเย็นถึงประมาณตีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็เลยนะแต่หมายถึงว่าที่คิดเอาไว้อะคือจะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็อีเวนต์จะมาเรื่อยๆครับ นะ รวมถึงพวกข่าบอส conflict พวก guild war หรือพวกอีเวนท์ที่เป็น conflict อะไรเงี้ยอีเวนต์ของ guild ทำ quest guild อะไรเงี้ยก็ วันหนึ่งเนี่ยก็ถ้าถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นแบบเอาจริงเอาจังเอาเล่นแบบเล่นแบบ ผมว่ายังไงก็มีห้าหกชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเล่นเยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเล่นน้อยนะสำหรับเกมนี้ต่อวันนะครับ โอเค เอ่อคำถามต่อไปนะครับ dungeon เล่นคนเดียวเล่นเป็นปาร์ตี้รู้สึกยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่เล่นมาหกวัน มีตี้มีปาร์ตี้มีปาร์ตี้ที่รู้งานยังไงก็สนุกกว่าการไปแบบกดสุ่มเจอกดสุ่มเจอมันอะไรไม่รู้อ่ะอืมแค่นั้นเอง นะครับ รู้สึกยังไงบ้างถ้ากดคนเดียวผมบอกได้คำเดียวว่าหัวร้อนมากนะครับแค่นั้นเอง กดไปแบบ matchmaking อะไรเงี้ยหัวร้อนจริงนะครับ ส่วนเล่นเป็นปาร์ตี้ก็อาจจะแบบ ก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่คนรู้จักเราทั้งหมดอะเนาะก็อาจจะมีแบบ เอ่อโอ้ยเราเราพลาดบ้างเกรงใจเขาเขาพลาดมาเขาเกรงใจเราแต่ว่าทำไมไม่ผ่านสักทีนู่นนี่อะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีความรู้สึกนิดหน่อยแต่ว่า ผมว่าไม่ได้เป็น เป็นส่วนที่แย่ขนาดนั้นนะแต่ถ้ากดคนเดียวผมบอกเลยว่าภัยพิบัติแน่นอนนะครับสำหรับความรู้สึกตัวเองนะครับ เอ่อระบบการต่อสู้นะครับ อ่ะคำถามต่อไปขอโทษทีผมข้ามคำพูดไปนิดนึง คำถามต่อไประบบการต่อสู้สเกลเล็กบอส conflict นะครับ เอ่อ สเกล การต่อสู้เล็กๆ เอ่อ ในเช่นยกตัวอย่างเช่นในดัน Abyss เนาะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นอะไรดีนะ อ่าในดัน Abyss แล้วกัน ในดัน Abyss ตอนช่วงกลางคืนเนาะ ในเนี้ย ก็ช่วงกลางคืนของเกมเนี่ย มันจะต้องตีกันในนั้นเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปตีกันบ่อยๆหรอก แต่ก็ได้ตีนะ อืม ในนั้นเนี่ยก็ผมว่าแน่นอนว่าถ้าไม่มีทีมก็ถ้าไม่มีปาร์ตี้เข้าไปก็เละเทะเหมือนกัน กดโซโล่ค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับสำหรับอ่าใน dungeon นะอ่าใน อ่าในการในระบบต่อสู้สเกลเล็กเนาะ เล็กที่ว่าเนี่ยสุดท้ายคุณก็ยังต้องหาตี้นะครับโซโล่คนเดียวไม่ได้สนุกขนาดนั้น นะครับหรือต่ำๆเนี่ยต้องมีสามคนนะ อ่า สามคนสามคนที่ว่าเนี่ยมาเล่นอะไรก็คือแบบมาเล่น arena อะไรเงี้ยแต่จริงๆใน arena นี้ก็กดโซโล่ได้นะมันก็จะสุ่ม role มาให้ เอ่อคล้ายๆกันแล้วก็เป็นผู้เล่นจากเซิร์ฟอื่นอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าระบบนี้ทำมาได้ดีนะ ว่าผมเนี่ยชอบการต่อสู้ไง แล้วพอมาเล่นในนี้เออผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังมีอะไรให้เราเล่นต่อสู้เว้ยให้เราแบบขยันทำบิวเพื่อที่จะแบบเอ้ยมาลองเล่นเว้ยมาสู้คนอื่นดูเว้ยอะไรเงี้ย เออ เอ่อ boss conflict นะครับ ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามันมันยังไงเนาะ ก็คือ ในส่วนของตัว boss conflict เนี่ยก็แน่นอนครับถ้า ถ้าถ้าไม่มีกิลนะครับถ้าไม่มีกิลเลยหรือว่าถ้ากิลเราคนน้อยเนี่ยแน่นอนว่าแทบจะไม่ได้แบบ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ พี วี พี ที่ ที่ที่ถ้าคนน้อยก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยมีส่วนร่วมก็คือแค่โดนกระทืบ แล้วก็ โดนดันออกไปอยู่ที่ safe zone ทำให้แทบจะไม่ได้เล่นเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่า เป็นเป็นเป็นคอนเทนต์ของเกมที่สนุกแต่ถ้าอยู่ที่ถ้าอยู่ผิดที่ หรือว่าถ้าอยู่ในจุดที่สู้ไม่ได้เลยคนน้อยกว่ามากๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนุกเลย นะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งคนชนะเนี่ยได้ผลประโยชน์ ฝั่งคนชนะได้ผลประโยชน์ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวไม่มีคนเล่นด้วยอีกก็หนักอยู่เหมือนกัน สำหรับกับเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาของเกมอยู่เหมือนกันนะ ยังแก้ปัญหา เรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่า ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่จะพูดในต่อไปแล้วกันเดี๋ยวขอพูดเรื่อง ต่อไปก่อนก็คือ ความแหลกและปิงเนาะมีผลกระทบต่อการต่อสู้คอมแบทหรือว่าคอนฟ lict ขนาดใหญ่ไหม ผมว่ามีแต่ไม่ขนาดนั้นสุดท้ายแล้วยังเล่นได้ ในในจุดที่ไม่ได้หงุดหงิดจนเกินไป เนาะ อ่าในเรื่องของการต่อสู้นะไม่ว่าจะสเกลเล็กสเกลใหญ่อะไรก็ตามแต่ นะครับแต่ว่าคอมคอมสเปคต่ำเนี่ยก็อาจจะต้องปรับภาพที่ไม่ได้สวย เท่าที่อยากจะเป็นสักเท่าไหร่หน่อย นะครับก็ก็น่าจะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ <coughs> เอ่อ อีกหนึ่ง ส่วนที่มีการแก้ไขและปรับปรุงมาดีมากสำหรับเกมเอ่อ Throne and Liberty ที่ผมชอบที่สุดตอนนี้ก็คือ Guild War นะครับ Guild War ผมชอบมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบ Guild War นะครับก็คือ เป็นการโยนโยนเข้าไป โยนโยนเข้าไปใน node โยนชื่อของกิลด์ตัวเองเนี่ยเข้าไปใน node นั้นที่เราจะยึด นะครับโดยที่ฝั่งตรงข้ามก็จะโยนเข้าไปเหมือนกันโยนยื่นเข้าไปว่าเราจะสู้ที่เนี่ย <coughs> นะครับโดยการต่อสู้เนี่ย ก็จะเป็น อ่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนผมอาจจะไม่เข้าใจมันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้คือผมฟังเขามาอีกทีหนึ่ง พวกผมเองก็ยังไม่ได้บอกสักทีเหมือนกัน ก็คือเป็นการต่อสู้แบบเจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบ นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าผมได้วอลเนี่ยผมบอกเลยว่าผมว่าน่าจะสนุกมากๆนะครับ <coughs> ก็เลย ทำให้ตอนนี้ผมรอที่จะวอลแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าณเวลานี้ผมชอบที่เขาแก้ไขระบบเรื่องนี้มากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Guild War สู้กันเนี่ยมันสู้กันแบบ สี่ร้อยปะทะสองร้อยหรือว่าสี่ร้อย สองร้อยปะทะห้าสิบ สองร้อยปะทะร้อยอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความไม่แฟร์ สำหรับการเล่น Throne and Liberty สักเท่าไหร่สำหรับตอนนี้ผมชอบมากที่มันทำให้เป็นเจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบ อ่า something like that นะครับเดี๋ยวผมจะ ขอรวบรวมข้อมูลให้มันชัดเจนกว่านี้อีกทีนะผมจะมานำเสนอแล้วกันนะครับก็ เป็นอะไรที่ชอบอย่างที่บอกนะครับ รวมๆแล้วใครยังมีคำถามอะไรอีก นะครับก็ สามารถถามกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งคำถามนี้บ่อยที่สุด บ่อยที่สุดของที่สุดเลย นะครับคำถามนี้ก็คือ เกมนี้เนี่ยต้องมุด เล่นไหมนะครับ <coughs> เกมนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมุด <coughs> แล้วก็มาเล่นนะครับคุณเอ่อ คุณแค่มุดเข้าไปโหลดหาวิธีการแบบมุดแล้วไปโหลด เพื่อ add เกมเนี่ยเข้ามาใน ไอ ดี ของ Steam เราให้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะมุดหรือไม่มุดเพื่อที่จะเล่นเนี่ยก็ได้เหมือนกันผมไม่มุดนะ แล้วก็เล่น ก็มีความแหลกขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณมุดเล่นเนี่ยความแหลกก็จะน้อยลง ถ้าถามว่าจำเป็นต้องมุดไหมไม่จำเป็นต้องมุดแต่ว่าอาจจะแหลกหน่อยถ้ามุดก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งอ่ะอ่า ก็ประมาณนี้ครับอ่าในส่วนของ หกวันที่เล่นมาคำถามคำตอบ นะครับกับ เกม Throne and Liberty นะครับที่ผมหายไปหลายๆวันเกือบหนึ่งสัปดาห์เลยที่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ ในส่วนของตัว ใน Twitch นะครับแล้วก็ใน YouTube เนี่ยให้มากขึ้น นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมลืมผมลืม stream ใน YouTube บ่อยมากต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะกลับมา ให้มันถูกต้องนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับก็ใครมีคำถามอะไรเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แหบขอตัวลาพักผ่อนก่อนครับสวัสดีครับ